ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชมศูนย์การเรียนรู้ด้านสมุนไพรไทยกันหน่อยค่ะสามารถนำไปทำเป็นยาในการดูแลสุขภาพกันได้อีกด้วยค่ะ
ครับ
พาคุณผู้ชมค่ะไปที่ศูนย์การเรียนรู้กองพันเสนารักษ์ที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาที่นี่ค่ะเขามีสมุนไพรถึงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดพันนำไปเป็นส่วนผสมของยาสมุนไพรไทยเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเยาวชนและประชาชนพร้อมกับนำไปแจกจ่ายให้แก่ชุมชนรอบค่ายอีกด้วย โดยทางพันโทธนเดชบุญสมยาผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่สามบอกอย่างนี้ว่าทางศูนย์เรียนรู้ของหน่วยเนี่ยเขามีการรวบรวมสมุนไพรไทยเนี่ยมาปลูกในศูนย์การเรียนรู้เป็นสมุนไพรที่มีหลากหลายชนิดด้วยกันโดยเฉพาะสมุนไพรต้านโควิด สิบเก้า อย่างที่เรารู้จักกันก็คือฟ้าทลายโจรสมอพิเภกขิงข่าพลูคาว นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีสมุนไพรชนิดอื่นๆมีสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นสมอพิเภกมีสรรพคุณในการช่วยขับปัสสาวะใช้เปลือกนำมาต้มรับประทานเป็นยาระบายสามารถนำใบสดค่ะไปตำอย่างละเอียดแล้วก็นำไปรักษาบาดแผลได้นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีรางจืดอังกาบหนูยานางเสลดพังพรหนาวห้าเดือนแล้วก็ยังมีสมุนไพรชนิดอื่นๆอีกกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดด้วยกันที่นำมาปลูกที่นี่ ใครที่สนใจนะคะอยากเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรสามารถเดินทางไปชมได้ค่ะที่ศูนย์เรียนรู้กองพันเสนารักษ์ที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สมุนไพรเพื่อเป็นที่ท่องเที่ยวในหน่วยทหารนะครับเพื่อให้กำลังพลครอบครัวและเด็กๆนะครับได้เข้ามาเรียนรู้นะครับว่าสมุนไพรต่างๆของไทยเนี่ยนะครับมีประโยชน์อะไรนะครับใช้รักษาโรคอะไรนะครับต่อไปในอนาคตนะครับ ลูกหลานของเราก็จะได้รู้นะครับว่ายาตัวเนี้ยสมุนไพรตัวเนี้ยเรียกชื่อว่าอะไรรักษาอะไรและสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเราจะมีโครงการว่าถ้าเราปลูกได้เยอะๆอย่างเงี้ยครับเราก็จะแปลไปแปรรูปเป็น ยานะครับอย่างเช่นยาลูกกลอนหรือจะเป็นแคปซูลอย่างเช่นฟ้าทลายโจรเนี่ยครับผมในในในอนาคตต่อไปนะครับ